Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้ชวนมาดูตลาดหุ้น growth กันสักหน่อยดีกว่านะคะ ก็คือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่เติบโตอย่างโดดเด่นในช่วงที่ผ่านมานะคะ พอดี Bloomberg ค่ะ มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะคะ บอกว่าตอนนี้ถ้าไปดู valuation หรือว่าราคาของ Nasdaq นะคะ มีลักษณะคล้ายกับช่วงเกิด Bubble Burst .com Crisis ก็คือเกิดฟองสบู่ .com ในช่วงปี สองพัน ทีเดียวนะคะ ซึ่งก็ทำให้หลายฝ่ายจับตามองว่านี่ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ คือย้อนกลับไปก่อนนะคะ ในช่วงปี สองพัน เนี่ยตลาด Nasdaq เองนะคะ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้ประมาณสัก ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง จุด คือย้อนไปนะ มันคือ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะคะ หลายคนบอกว่าตอนนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน นะ แน่นอนมันต่างกันลิบลับเลยนะคะ แต่ช่วงนั้นเนี่ย พอตลาดขึ้นไปแต่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง จุดนะคะ ก็ปรับตัวลงทันทีนะคะ หลังจากฟองสบู่ .com แตกนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวราคาของดัชนีเนี่ยปรับตัวลงหนักทีเดียวถือว่าดิ่งลงหนักสุดเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไปสู่จุดต่ำสุดในเดือนตุลาคมปี สองพันสอง นะคะ ก็คือหลังจากนั้นก็คือดิ่งเรื่อยๆเลยนะคะ จนกระทั่งกว่าจะกลับขึ้นมาได้ระดับเดิมคือ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง จุดเนี่ย ก็คือกลางปี สองพันสิบห้าใช้เวลาถึง สิบสาม ปีทีเดียวนะคะ กว่าที่ Nasdaq จะกลับขึ้นมาโดดเด่นได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็ทะยานขึ้นต่อเนื่องนะคะ จนไปแตะประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน จุดสำหรับตลาดหุ้น Nasdaq นะคะ แล้วก็ถ้าดูภาพของตลาดปัจจุบันคือต้องยอมรับว่าในระยะยาวเนี่ยตั้งแต่ปี สองพัน นะคะ คือดิ่งไปในปี สองพันสอง ขึ้นมา แต่ระดับเดิมปี สองพันสิบห้า แล้วก็ขยับขึ้นต่อเนื่องเลยจาก ห้าพัน กว่าจุดเนี่ยไป หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน จุดนะคะ ทีนี้ตอนนี้มันขยับลงมาแล้ว มาอยู่ใกล้ๆ หนึ่งหมื่นสามพัน จุด ก็คือหักหัวดิ่งลงในลักษณะกราฟมันค่อนข้างใกล้เคียงค่ะ กับเมื่อปี สองพัน คือขึ้นจุดพีคแล้วก็ดิ่งลงค่อนข้างแรงนะคะ หลายคนก็ไปแมปกราฟดูนะคะ แล้วก็บอกว่า เอ๊ะ นี่กำลังเป็นสัญญาณบางอย่างที่เราต้องจับตาในแง่ของ valuation หรือเปล่านะคะ คือการปรับตัวลงหนักและจะลากยาวหรือไม่กว่าจะกลับขึ้นไปจุดเดิมอีกครั้งนะคะทาง Bloomberg ค่ะ ก็เลยไปสัมภาษณ์ Daniel Morgan นะคะ ซึ่งเป็น Senior Portfolio Manager ที่ Synovus Trust นะคะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ตลาดหุ้น Nasdaq ไม่ได้มีอะไรเหมือนกับเมื่อช่วง Dot-Com crisis ปี สองพัน เลยแม้แต่น้อยนะคะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่กดดันบรรยากาศการลงทุนในหุ้นของตลาด Nasdaq เนี่ยก็มีหลายปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟดนะคะ หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐที่เตรียมขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าการขึ้นดอกเบี้ยทำให้ต้นทุนทางการเงินเพิ่มสูงขึ้น แล้วบรรดาหุ้น growth stock หุ้น tech stock เหล่านี้ที่มีการกู้ยืมค่อนข้างสูงนั้นก็จะได้รับผลกระทบในเชิงลบจากต้นทุนที่สูงขึ้นตามไปด้วย บวกกับเรื่องของ quantitative tightening หรือว่าการลดขนาดงบดุล การดึงสภาพคล่องออกจากระบบของทางฝั่งนโยบายการเงินสหรัฐเองก็จะยิ่งส่งผลให้ตลาดนั้นซบเซาลงไปอีกด้วย แล้วก็มาเผชิญกับเรื่องของปัญหารัสเซียยูเครนที่ยังไม่คลี่คลายอีกนะคะ หลายปัจจัยรุมเร้านะคะ ซึ่งก็กดดันให้ Nasdaq นั้นปรับตัวลงหนักแต่ไม่ได้เหมือนกับเมื่อช่วงปี สองพัน นะคะ เพราะว่าย้อนกลับไปยุคก่อนนะคะ ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เห็นก็คือในยุคนั้นเนี่ยนะคะ ทางด้านของ Tech Stock ไม่ค่อยแข็งแรง เป็นบริษัทที่ราคาหุ้นปรับขึ้นค่อนข้างสูงทั้งทางที่ยังขาดทุนอยู่ด้วยซ้ำ แต่ตัดภาพกลับมาในวันนี้ค่ะ หุ้นเทคโนโลยี หุ้น Growth หุ้น Innovation ต่างๆเนี่ยมีเงินสดอยู่เต็ม balance sheet เลยนะคะ แล้วก็ถ้าไปดูสิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้ามีเขาเรียกว่าเป็นแบบ storm เนาะหรือว่ามีเหตุฉุกเฉิน มีพายุเข้ามานะคะ แล้วก็มีวิกฤตเข้ามาเนี่ย ก็มองว่าเงินสดก้อนนี้เองนะคะ ยังสามารถยืดระยะเวลาในการดำเนินธุรกิจหรือว่าต่อลมหายใจหรือแม้แต่ไปหาโอกาสจากการ acquire หรือไปร่วมมือซื้อกิจการทำ partner กับบริษัทอื่นๆ เพื่อสร้างการเติบโตในอนาคตได้อีกด้วย ดังนั้นจึงไม่ได้น่ากังวลแต่อย่างใดแม้ว่าภาพกราฟจะดิ่งลงในลักษณะปักหัวใกล้เคียงกับเมื่อช่วง dot-com crisis ก็ตามนะคะ อย่างไรก็ตามท่านนับตั้งแต่จุดพีคนะคะที่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ย Nasdaq ลงมาแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะคะ ประมาณบวกลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากเหตุการณ์หนึ่งเลยก็คือตัวเลขเงินเฟ้อนะคะที่รายงานออกมาจำได้ไหมคะ ปลายปีรายงานเงินเฟ้อ สี่เปอร์เซ็นต์ ว่าสูงแล้วเจอ ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปเจอ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนมกราคมเข้าไปยังไปเจอ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์อีกนะคะ คือมี higher high นะคะสำหรับตัวเลขเงินเฟ้อ หลายคนก็เลยมองว่ายังไงเนี่ยทางธนาคารกลางสหรัฐไม่ปล่อยเอาไว้แน่ แล้วก็ถ้าไปดูภาพรวมการลงทุนเมื่อวันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีเนี่ยหุ้น Apple ก็ลงมา สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ Microsoft drop มา ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ Meta Platform ก็คือ Facebook เดิมเนี่ยลงไปกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน Alphabet ลงไปเล็กน้อย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ มี Amazon ค่ะที่ถือว่าสวนตลาดขยับขึ้นถึง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่มีรายงานว่าเขาจะซื้อหุ้นคืน แล้วก็มีการสปริตนะคะ หรือว่ามีการแตกหุ้นออกมาด้วยเช่นเดียวกัน ก็เลยเป็นอานิสงส์เชิงบวกให้กับ Amazon สวนกับหุ้น Tech Stock รายอื่นๆนะคะอย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจคือตอนนี้ Nasdaq เนี่ยก็ยังซื้อขายใกล้ๆ หนึ่งหมื่นสามพัน จุดนะคะ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปดูถ้าใครซื้อ หุ้นในตลาด Nasdaq ไว้ซื้อดัชนีไว้ในปี สองพัน อีเวนต์ณจุดพีคเลยนะคือ ห้าพัน กว่าจุดเนี่ยนะคะแล้วก็ถือมายาวนานจนถึง สองพันยี่สิบสอง ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยยังไง overall return เนี่ยนะคะก็ยังเป็นบวกแน่นอนนะก็ขึ้นมาจาก ห้าพัน มา หนึ่งหมื่นสามพัน จุดเนาะแต่อย่างไรก็ตามถ้าเปรียบเทียบน่าสนใจเขาบอกว่าเห็น growth stock ขึ้นเยอะๆ Tech Stock ขึ้นสูงๆแบบนี้แต่ถ้าไปดู Nasdaq เนี่ยขึ้นมาเฉลี่ย ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านเนี่ย ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเองนะเมื่อเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่เป็นหุ้นใหญ่ในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยขยับขึ้นมาเนี่ยปีละ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ annually นะคะในช่วงเวลาเดียวกัน ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาดังนั้นก็ดูเหมือนว่า ในรอบที่ผ่านมาหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยัง outperform ตัว Nasdaq นะคะเมื่อเทียบค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนต่อปีเป็นต้นนะคะก็เลยนำมาฝากกันเป็นบรรยากาศนะคะสำหรับการลงทุนที่อาจจะสร้างความตื่นตระหนกบ้างนะคะจากการปรับตัวลงของตลาดหุ้น Growth Stock อย่าง Nasdaq เป็นต้นทีนี้ตัดภาพมานะคะสถานการณ์ในรัสเซียยูเครนก็ยังไม่ได้คลี่คลายนะคะทำให้ราคาทองคำที่ขึ้นไปนะคะเอ่อเกือบแตะพีคเดิมนะคะก็ลงมานะคะขึ้นลงวันหนึ่งหกสิบเหรียญแบบนี้ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะอย่างไรก็ตามถ้าไปดูคำแนะนำล่าสุดนะคะราคาทองคำที่แกว่งตัวใกล้ๆกับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยถือว่ามีลักษณะไซด์เวย์ออกข้างสลับไปมาในแดนบวกลบแล้วนะคะโดยทาง YLG นะคะได้แนะนำค่ะบอกว่าจริงๆแรงหนุนสำคัญเนี่ยก็มาจากการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียกับทางด้านของยูเครนเนี่ยเจรจาแล้วไม่มีความคืบหน้าก็คือความน้ำเหลวนั่นแหละทั้งสองฝ่ายล้มเหลวในการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวทั้งที่ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายคิดว่าน่าจะออกมาสถานการณ์ในเชิงบวกได้แต่ท้ายที่สุดก็ฝันสลายไปอย่างไรก็ตามเมื่อฝันสลายในแง่ของสงครามแต่ในแง่ของราคาทองคำนะคะก็มีแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะเงินยูโรก็แข็งค่าขึ้นด้วยหลังจากธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ก็ประกาศคงดอกเบี้ยไว้ตามเดิมราคาทองคำยังได้รับปัจจัยบวกเพิ่มด้วยนะคะจากคริสตาลีนาจอร์เจวานะคะผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะที่ออกมาพูดถึงการคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกว่าน่าจะปรับลดการคาดการณ์นะคะเราก็ได้รับผลกระทบแน่นอนสำหรับเศรษฐกิจโลกจากสงครามรัสเซียยูเครนส่วน เจ พี Morgan Chase and Co นะคะแล้วก็ Goldman Sachs เนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวชัดเจนในการ sanction รัสเซียด้วยการยุติการดำเนินธุรกิจในรัสเซียนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นสองวาณิชธนกิจยักษ์ใหญ่ของโลกที่ kick off ในการที่จะยุติการดำเนินงานในธุรกิจรัสเซียหลังจากก่อนหน้านี้ก็มีบรรดา แบงก์ยุโรปนะคะ รวมถึงบริษัททั้งยานยนต์แล้วก็ retail นะคะ ที่ออกมาประกาศนะคะ แล้วก็คาดกันว่าน่าจะมีสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกอีกหลายแห่งตามมาในการที่จะยุติการดำเนินธุรกิจกับรัสเซียด้วย สถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็ทำให้เป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำนะคะ เพราะเราย้ำกันตลอดทองคำไม่ชอบข่าวดีตรงกันข้ามก็คือชอบข่าวไม่ดีนะคะ พอมีข่าวไม่ดีเยอะนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ทาง YLG Bullion International แนะนำค่ะ บอกว่าถ้าใครนะคะอยากจะทำกำไรทองคำตอนนี้กรอบทำกำไรเนี่ยก็ปรับลงมานะคะ อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย ถึง สองพันสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าแตะประมาณนี้ขายทำกำไรออกมานะคะ และถ้าใครอยากกลับไปซื้อคืนให้รอลงมาแถว หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยอาวนั่นเองนะคะ เพราะว่ายังมีหลายปัจจัยที่ไม่แน่นอนนะคะ ทางคุณเบนนะคะ YLG ก็แนะนำต่อเนื่องอยู่แล้วว่าอย่าไปหวังว่ามันจะขึ้นได้ตลอดนะคะ เพราะขึ้นแรงลงก็แรงเช่นกัน เช่นเดียวกับในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราเห็นภาพบรรยากาศเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังตั้งสติแล้วก็อย่าลืมดูพอร์ตด้วยนะคะว่าเอ๊ะเรากำลังทำตามวินัยหรือตามกลยุทธ์ที่เราวางไว้ รวมถึงเป้าหมายในการลงทุนหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะเรียนรู้ตัวเองได้ดีทีเดียวนะคะสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นในสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์นะคะ ก็หวังว่าถ้าผ่านวิกฤตนี้ไปทุกคนจะแข็งแกร่งขึ้นเฟิร์นเชื่อแบบนั้นและเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ ส่วนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะสำหรับ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงาน อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ตัวเลขโควิด สิบเก้า เยอะมากจริงๆนะคะ ทั้งกายใจแล้วก็พอร์ต สวัสดีค่ะ